5 บาทลูกเสือ ลูกเสือโลกนะคะ เหรียญ5 บาทที่ระลึกลูกเสือโลก เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับ2นะคะเหรียญของเหรียญ5 บาทรองจากสยามมินอันดับ1คือ ตัวติดผลิตน้อยผลิตน้อยหายากของเหรียญ5 บาทคือสยามมิน นะคะสยามมิน ลูกเสือนี่เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่2เหรียญ5 บาทลูกเสือโลกนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ150 บาท เนี่ยเหรียญ5 บาทมูลค่าขายได้150 บาทนะคะชั่วโมงนี้คือทุกสิ่งอย่างลดราคาหมดแต่เหรียญนี้ยังมีราคาอยู่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะแต่เมื่อก่อนอ่ะเขายัง1 ใน 10อันดับอะไรเงี้ยยังมีราคาสูงเกินหน้าเหรียญเยอะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วค่ะ จะมีแค่2-3อันดับเท่านั้นที่มีราคานอกนั้นก็เท่าหน้าเหรียญหมดเลยนะคะเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทที่ระลึก วาระทั่วไปเป็นรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ7 บาทเท่านั้นค่ะเหรียญ5 บาทที่แล้วก็มีส่วนต่างอยู่2 บาทจากมูลค่าหน้าเหรียญคือ5 บาทรับซื้อ7 บาทก็เป็น10 บาทลูกเสือ10 บาทลูกเสือนี่ต้องเป็นนิกเกิลนะคะเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทที่ระลึกลูกเสือโลกเป็นเนื้อนิกเกิลนะคะเพราะว่าหลายคนน่ะฟังป้านาไม่เข้าใจเพราะป้านาก็ถ่ายรูปให้เห็นชัดเจนพูดเวลาทำคลิปป้านาก็จะต้องเอารูปมาประกอบถ้าไม่มีรูปประกอบอ่ะป้านาจะไม่ค่อยทำเพราะว่า คนไม่เห็นภาพไม่ชัดเจนขณะเห็นภาพเขาก็ยังไม่เข้าใจเขาเข้าใจผิดเขาเข้าใจว่าเป็นลูกเสือที่เป็นเหรียญ10 บาท2 สีอะค่ะ นะคะ10 บาท2 สีนะไม่มีราคารับซื้อนะคะไม่ได้รับซื้อเลย รับซื้ออันนี้ค่ะนิกเกิล10 บาทลูกเสือนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ200 บาทค่ะ10 บาท2 สีไม่รับซื้อเลยนะคะไม่รับซื้อเพราะว่าถ้าบอกว่ารับซื้อวาระโน้นวาระนี้คนก็จะถามอีกแหละวาระนี้ซื้อไหมวาระนั้นซื้อไหมนะคะป้านาก็จะทำคลิปให้จบทีเดียวเลยว่าไม่รับซื้อนะคะจะได้จบจะได้ไม่ต้องถามและไม่ต้องมามีความหวัง พอมีความหวังปุ๊บแล้วพอส่งมาให้ดูแล้วไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ก็จะผิดหวังเพราะส่วนมากเลยไปดูเพจมิจฉาชีพบอกให้เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยประมาณนั้นพอไปเจอนะบางคนนะพอไปเจอปุ๊บอุ๊ยฉันมีนี่แบบนั้นน่ะก็ไปหาแล้วก็ไปติดต่อเขาติดต่อเขาก็ไปโอนเงินให้เขา นะคะ ไม่ต้องโอนนะคะทุกคนอย่าไปโอนเงินให้เขาเด็ดขาดค่ะเหรียญ20 บาทที่ระลึกอันนี้จะเป็นเขาจะเป็นผลิตจากเนื้อเงินค่ะ เหรียญ20 บาทที่ระลึกที่รับซื้อก็จะมีแค่20 บาท3 รอบที่อยู่ในมือป้านาถเนี่ยนะคะ20 บาท3 รอบและก็20 บาทหอสมุดวชิรยาน รับซื้อ2 วาระเท่านั้นนะคะ20 บาทหอสมุดเป็นนิกเกิลส่วน20 บาทที่เป็นเนื้อเงินค่ะ เนื้อนิกเกิลหอสมุดรับซื้อเหรียญละ 150 บาทค่ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ เหรียญเนื้อเงินเหรียญ 20 บาทที่ระลึก 3 รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 รับซื้อเหรียญละ 400 บาทค่ะนะคะ เหรียญวาระครบ 4 รอบของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญละ 400 บาท ช่องทางการติดต่อส่งขายนะคะ ใต้คลิปส่วนมากเลยป้านาจะมีช่องทางให้ติดต่อนะคะ แล้วก็ขนาดหน้าโปรไฟล์ป้านาก็ยังมี QR code ให้ติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อเยอะมากค่ะ